คุณจะมีชีวิตที่โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ถ้าคุณสามารถนะมีทักษะในการตีกรอบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเชิงบวกทั้งหมดค่ะ คุณฟังไม่ผิดนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณที่เรียกว่าบททดสอบ ถ้าคุณตีกรอบนะคะตีความให้เป็นเรื่องนะคะเกี่ยวกับเชิงบวกที่คุณสามารถที่จะให้คำนิยามได้ คุณจะไร้ซึ่งความทุกข์ค่ะ เพราะคุณจะเลิกตกเป็นเหยื่อทันที และคุณจะคว้าทุกโอกาสที่อยู่ต่อหน้าคุณให้กลายเป็นนะคะโอกาสพิเศษหรือนะคะในเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่พลิกในเรื่องของเชิงบวกอันเป็นประโยชน์ให้กับคุณ ดังนั้นนะคะเรื่องราวชีวิตมันก็เป็นแค่ศิลป์และศาสตร์ในการใช้ทักษะและอารมณ์ รวมทั้งการตีความให้ในความรู้สึกของคุณในเชิงที่ดีค่ะ